สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ ก.เกรียงไกรสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรถมาลงใหม่สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Jo7E 210 แรงเทอร์โบ Common Rail หัว cab คัสซีนอกค่ะนะคะเดี๋ยวจะลงรถให้ดูนะคะ ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมรถลงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเต็มๆเลยสำหรับคันนี้นะคันซียาวเต็มเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องหัวนะคะ แล้วก็ใต้หัวอีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ ถ่ายให้ดูทุกมุมนะคะ ทุกมุมทุกก็เรียกว่าอะไรนะ พูดติดอ่างนิดนึง <laughs> ถ่ายให้ดูทุกมุมของรถนะคะ แล้วก็ตั้งแต่รถมาถึงเลยนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะสนใจนะคะ รับไปไว้ใช้งานหรือจะสั่งสเปคไหน สอบถามมาได้เลยที่อู่ ก.เกรียงไกรยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวดูรีวิวตอนลงอีกทีนึงนะคะ ลงจอดแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ เป็น เมกา Jo7E 210 แรงเทอร์โบ Common Rail 5 สูบคัสซีนอกนะคะ เป็น ตัว 210 แรงนะคะ ตัวนี้ สวยมากๆเลยสำหรับหัวของคันนี้นะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ดูจากรูปนะคะ ก็ไม่มีผุไม่มีพังค่ะ 99%เลยเพียงแต่นะคะ แค่ไม่มีอะไหล่แต่งมาจากนอก แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวกันชนเราก็จะไปชุบให้ค่ะ ส่วนอะไหล่แต่งเพิ่มเติมนะคะ เราใส่ให้จัดเต็มอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นตัวเลสตัวชุบโครเมียมนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่ตามหารุ่นนี้อยู่อยากทำ รถสเปคไหนแวะมาชมได้เลยที่อู่ไม่ว่าจะเป็นกระบะยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถเครนนะคะทำได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ อะไรนะคาซีหลังหัวเก๋ง คาซีจากหัวเก๋งนะคะ ไปที่ปลาย ยาว 7 เมตรค่ะนะคะสำหรับคาซีของคันนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในของคันนี้ก่อนนะคะ ภายในนะคะของ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ภายในสวยเนี้ยบนะคะ เราก็จะจัดทำ ภายในให้ใหม่อีกนะคะ เพิ่มเติมอันนี้คือรถกำลังลงเสร็จใหม่เลยนะคะ คอนโซลของคันนี้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะนะคะ ไม่มีหักไม่มีแตกไม่มีพังเลยนะคะ หัวเกียร์นะคะ เบรกมือนะคะ แล้วก็เบาะเราก็จะหุ้มให้ใหม่นะคะ เป็น หนังนะคะ เป็นเบาะหนัง VP ค่ะนะสำหรับภายในนะคะก็สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะก็ยังสวยเนียบเลย ปิดให้หน่อย เดี๋ยวจะดูตัวเครื่องของคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะเปิดหัวให้ดูตัวเครื่องนะส่วนเกียร์นะคะก็จะประมาณนี้ สวยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ดูคาซีนะคะ บอกไว้เลยว่าได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ อยากทำรถแบบไหนนะคะ แวะมาชมได้เลยที่อู่สามารถทำได้เลยคันนี้ทำได้กระบะแบบยาวๆได้เลยนะคะดัมสามารถสั่งได้เลยจะเอากี่ตันนะ ส่วนเครื่องนะคะก็จะประมาณนี้เลยดูจากรูปภาพนะคะ วันนี้ไม่ได้สตาร์ทให้ดูเนาะสตาร์ทไหมล่ะ เพราะว่าแบตไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวให้ช่างไปดูแบตให้นะลูกค้าดูได้เลยเครื่องสวยมากๆ รับประกันเลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ได้มาดูที่อู่ ลูกค้าให้วิดีโอคอลมาได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อ 0832423843 วิดีโอคอลมาหาเราได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งสเปคได้นะคะ ใครอยากได้สเปคไหนรุ่นไหนทำรถแบบไหนโม้ปูนเอ่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเครนรถดัมทำได้หมดค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกเกษตรคอกสูงขนาดไหน ไม่ใช่สิคอกสูงขนาดไหนมันก็ไม่ใช่เนาะนะคะอ่ะดูข้างหลังหัวนะคะ ข้างล่างหัวนะคะ ลูกค้าดูได้เลย ไม่มีผุไม่มีพังเลยกันร้อน 100%นะคะ ไม่มีขาดเลยนะเดี๋ยวเขาจะสตาร์ทเครื่องให้ชมนะคะสำหรับคันนี้ ดูจากใต้หัวแล้วนะคะ ก็ 100%จริงๆนะคะ บอกไว้เลยว่าสวยสวยทุกจุดเลย สวยทุกจุดเลยนะคะดูคาซีลูกค้าไม่มีเรียวเลย ไม่มีเรียวปลายเลย ลูกค้าจะทำยาวแค่ไหนอะสั่งได้เลยนะ ยาวจากหัวเก๋งมาคาซียาว 7 เมตรนะคะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าสั่งทันเนาะเราก็จะไม่ตัดเพราะว่า อันนี้สำหรับ เครื่องของคันนี้นะคะ ก็สตาร์ทได้เลย ยกหัว ถังน้ำมันใหญ่มาก ถังน้ำมันถามว่าใหญ่มากไหมก็ใหญ่นะ ให้เราย่อถังน้ำมันลงได้ แต่บางคนเขาก็อยากได้ตัวของถังน้ำมันของตัวรถเลยเนาะ อันนี้คือการสตาร์ทเครื่องของคันนี้ สวยมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ แวะมาชมงานจริงได้ที่อู่กอเกรียงไกรค่ะ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ แวะมาชมได้เลยงานจริง ลูกค้าดูหมุดนะคะ ยังสวยทุกจุดเลย สวยทุกจุดเลย ลูกค้าบอกไว้เลยว่าคันนี้สวยมากๆสำหรับลูกค้าที่อยากได้กระบะยาวๆ หรืออยากได้คัสซีใหญ่ๆหนาๆดึกๆ แบบนี้ไม่มีเรียวแบบนี้ลูกค้ามาสั่งจองได้เลย ที่อู่กอเกรียงไกรยินดีบริการทุกท่านขึ้นสเปคได้ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะลงแล้ว บอกไว้เลยว่าได้ไปคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ฮะ โอเคยัง สำหรับการรีวิวคันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อ 0832423843 ค่ะ รุ่นนี้เป็นเมกา Jo7E 210 แรงเทอร์โบ common rail 5 สูบ หัวแคปคาซีนอกนะคะ มาจากนอกทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดนี้เลยเนาะนะคะ ใครที่สนใจรับไปเสริมทัพนะคะ หรือสนใจรถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆ แวะมาชมได้เลยนะคะ ที่อู่ ก.เกรียงไกร ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และก็ยินดีบริการทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะนะคะ ไม่ว่าจะจังหวัดไหนภาคไหนสามารถสั่งจองได้นะ เราส่งให้ถึงที่นะคะ ยินดีบริการทุกท่าน ทุกจังหวัดทุกภาคเลยนะคะ แวะมาชมได้เลยที่อู่ ก.เกรียงไกร แล้วก็ฝากผลงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ